หน้างาน
เหลืออีก25งานสุดท้ายแล้ว
เหลืออีก 25 งานจ้าใกล้แล้ว
สุดท้ายปลายสายเอางานอย่างอีกเนาะ
ฮะ อันใดอีก
เดือนกรกฎาเอ้ยอิหยังวะ เดือนใน
เห็นบ่ ปิดวงไม่งานอีกเว้ยบ่เป็น
งานแถมบ่
เดือน เอองานไอ้
เต็มวง
งานแถม
งานผู้ไทยโลกอะเด้
คือเข้าไปปีกายนี่บ่
อ๋อ
แม่นอยู่นี่
อืม
เต็มวงมาแน่เด้อ
มันเป็นเท่าไหร่จ้า
งานเต็มวงเลย
คันผู้ใดบ่มาปีหน้าบ่ให้มานำเด้อ
<laughs>
ว้าย
ว้าย
เอิ้นเอาโลดค่ะสิอยู่สวนนั่นล่ะ <laughs> อยู่รอสวนรอทงนั่นล่ะ
ที่รถทงอ่ะ เปลี่ยนดีเขานาว่า
งานหลงเหลืออีกงานหนึ่ง
งานเหลีย
<laughs>
รับที่ไปงานเหลียอยู่ในป่า
แค่เดียวบ่
เออ
มัน
เย้มีตัวไหวไหม
<laughs>
ต้นไฟก็ต้นหล่อขางมันจะอยู่ป่ามันหมดแหม
อาจารย์ครับปวดเอวครับ
มาพี่น้องมา
อาจารย์ครับ ครับ
ไหว้พระแล้วๆค่ะพร้อมทำการแสดงนะคะวันนี้บอระบือ
ฝ่ายตายแล้วมันเอาขึ้นทั้งสี่แบบนี้
มันเป็น
นี่
มาให้กำลังใจเด้อ
นี่ตุ้งมาไหว้พระนั่นน่ะ
เป็นปดเป็นเอาขึ้น
<laughs>
ขอชุดใหญ่เด้อ
เน่
นอนสบายเลยล่ะ
ตัดผมไม่สิ
สุดใหญ่นอนสบายเลยล่ะ
ชุดเล็กไป
<laughs> ลูกสาวว่าท่านใด
ปกติกับผมสั่นนี่แหละมันยากบ่มีเวลาแล้วบ่ได้ตัด
อ่า <laughs>